สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้บีบี้และทีมงานยุนฮีของเราอยู่ที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ และที่สำคัญค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณพี่อ้อยนะคะ คุณพี่ร้านอ้อยทิพย์นะคะ ผู้หญิงที่สวยที่สุดในอำเภอปลายพระยานะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยค่ะ คุณอ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าวสวยวันสวยคืนเลยนะคะ คุณพี่อ้อยรู้จักยุนฮีมาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ถ้าพูดถึงระยะเวลานะคะ ก็ประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วค่ะ
1 ปีกว่าๆกับการรู้จักยุนฮี
ค่ะ
แล้วประทับใจยุนฮียังไงบ้างคะ
ประทับใจยูนียังไง ก็เมื่อก่อนนะคะ ก็ผิวพรรณก็อาจจะไม่ได้มีออร่ามากมายขนาดนี้ แต่ว่าได้ทานยูนีไปตั้งแต่ประมาณ ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็เริ่มทานตั้งแต่กล่องแรกเลยนะ กล่องกระปุกละ1,800 บาทนะคะ100แคปซูล ก็เริ่มจะเหลือประมาณ สี่แคปซูลนะคะ ก็เดินในตลาดก็มีลูกค้าถามว่าเออน้องอ้อยไปทำอะไรมาผิวพรรณถึงได้ดูเปล่งปลั่งขึ้นค่ะ ก็ตอนแรกก็เอะใจนะ
อืม
ไม่ได้คิดว่ามันจะ
ออร่า
เป็นเพราะอะไรอะไรแบบนี้ แต่ว่ามานึกดูอีกทีหนึ่งเออใช่ เราทานอาหารเสริมยุนฮีกระปุกนี้จริงๆ ก็เลยนึกออกว่านี่แหละค่ะ ที่ดูมีออร่าขึ้น เพราะว่าเราทานอาหารเสริมยุนฮีและที่สำคัญนะ มันเป็นการดูแลภายในของเราด้วยค่ะในเรื่องของ
อืม
ประจำเดือนปวดท้องอะไรแบบนี้ค่ะ มันหายไปเลย
หุยทุกปัญหาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีคนแบบว่าหลายคนพูดถึงยุนฮีมากว่าคุณอ้อยไปทำอะไรมาทำไมสวยเปล่งปลั่งมากเลย
ใช่ค่ะ พูดค่ะพูดค่ะยังถามอยู่ว่าไปฉีดมาหรือเปล่าไปกินกลูต้าอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้บอกไม่ใช่เลยค่ะยูนีค่ะเท่านั้นจริงๆเพราะเป็นคนไม่ชอบทานอาหารเสริม
อืม
ทานอยู่อย่างเดียวเท่านั้น
ขอบคุณค่ะ